ยินดีต้อนรับสู่ Auto Expert ช่องของคุณสำหรับรีวิวรถยนต์เชิงลึก ข้อมูลเชิงลึกจากผู้เชี่ยวชาญ และข่าวสารล่าสุดจากโลกยานยนต์ วันนี้เราขอนำเสนอการรีวิวพิเศษของ Road Ranger สีแดงสุดโดดเด่น ซึ่งเราจะมาวิเคราะห์รายละเอียด เกี่ยวกับสเปค ฟีเจอร์ และสมรรถนะ เพื่อช่วยให้คุณเข้าใจว่าทำไมรถคันนี้ถึงเป็นที่น่าจับตามอง Road Ranger เป็นผลงานชิ้นเอกด้านวิศวกรรมที่ผสมผสานพลังสมรรถนะและเทคโนโลยีเข้าด้วยกันอย่างลงตัว ตั้งแต่กระจังหน้าที่โดดเด่น ไปจนถึงเส้นสายของตัวรถที่ออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์ทุกองค์ประกอบแสดงถึงความมั่นใจ สีแดงสุดหรูทำให้รถคันนี้สะดุดตา ไม่ว่าจะขับขี่ในเมืองหรือบนเส้นทางออฟโรด ไฟหน้า LED พร้อมลายเซ็นเฉพาะช่วยเพิ่มทัศนวิสัย ส่วนฝากระโปรงรถที่ดีไซน์อย่างลงตัวและซุ้มล้อขนาดใหญ่ ช่วยเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับตัวรถ สมรรถนะเครื่องยนต์ของ Road Ranger นั้นทรงพลังและประหยัดน้ำมันอย่างยอดเยี่ยม มีตัวเลือกเครื่องยนต์หลากหลาย รวมถึงรุ่นเทอร์โบชาร์จที่สามารถตอบโจทย์ผู้ขับขี่ที่ต้องการพลังขับเคลื่อนที่เหนือกว่าระบบเกียร์อัตโนมัติ ขั้นสูงช่วยให้เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างราบรื่น พร้อมกับระบบกันสะเทือนที่ให้การควบคุมที่มั่นคง ไม่ว่าคุณจะขับขี่ในเมืองหรือบนเส้นทางออฟโรด ระบบขับเคลื่อน 4 ล้ออัจฉริยะ และเทคโนโลยี Terrain Management ของ Road Ranger ทำให้ทุกการเดินทางราบรื่นและสนุกยิ่งขึ้น ภายในของ Road Ranger ได้รับการออกแบบให้มีความหรูหรา และสะดวกสบายตกแต่งด้วยสีแดงที่เพิ่มความสปอร์ต พร้อมเบาะหนังพรีเมียมที่รองรับสรีระได้ดีในทุกการเดินทางระบบ Infotainment ทันสมัยมาพร้อมหน้าจอสัมผัส ความละเอียดสูง รองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน ระบบนำทางและสั่งงานด้วยเสียงมาตรวัดดิจิทัล Digital Instrument Cluster ช่วยให้ผู้ขับขี่สามารถดูข้อมูลรถยนต์แบบเรียลไทม์และปรับแต่งการแสดงผลตามต้องการได้ ด้านความปลอดภัย Road Ranger มาพร้อมเทคโนโลยีช่วยขับขี่ที่ล้ำสมัย ไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ Adaptive Cruise Control ระบบช่วยรักษาช่องทาง Lane Keeping Assist ระบบเตือนจุดอับสายตา Blind Spot Monitoring และระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ Automated Emergency Braking ทั้งหมดนี้ช่วยเพิ่มความปลอดภัยบนท้องถนน โครงสร้างตัวถังที่แข็งแรง ถุงลมนิรภัยหลายจุด และระบบป้องกันการชนขั้นสูงทำให้ผู้ขับขี่มั่นใจในทุกการเดินทาง ด้านการใช้งาน Road Ranger ตอบโจทย์ได้อย่างหลากหลาย ด้วยพื้นที่เก็บสัมภาระกว้างขวาง และฟีเจอร์อัจฉริยะมากมาย กระบะท้ายของรถมาพร้อมจุดยึดสัมภาระ ระบบไฟฟ้าในตัวและพื้นกระบะเสริมความแข็งแรง สามารถรองรับการบรรทุกหนักและกิจกรรมกลางแจ้งได้เป็นอย่างดี ความสามารถในการลากจูงของรถก็โดดเด่นทำให้สามารถบรรทุกสัมภาระหรือพ่วงรถพ่วงได้อย่างง่ายดาย